ค่ะคุณผู้ชมที่รักคะ เมื่อก่อนเบรกนะคะเราสองคนได้พูดถึงเรื่องราวของ Be Drink Go นะคะสูตรกรดอะมิโนที่เป็นสารตั้งต้นในการสร้างคอลลาเจน ตอนนี้เรามาเพิ่มเติมเรื่องงานวิจัยคอลลาเจนกันนะคะเพราะว่าเราค้างกันไว้ว่าอุ้ยงานวิจัยเรามีอีกหลายตัวเลยคือนอกเหนือจาก ผิวและกระดูกแล้วเนี่ยค่ะคอลลาเจนยังมีงานวิจัยในเรื่องของผมผิวเล็บบ้างไหมคะดร.คะ
งานวิจัยเรื่องผมตีพิมพ์ในวารสารชื่อ Nutrition Rep International ปี 1976 ค่ะ ส่วนงานวิจัยเรื่องเล็บนะพี่เปิ้ลรวมๆกันไปเลยนะ พูดรวมกัน
ค่ะ
ตีพิมพ์ในปี 1957 ก่อนที่เราสองคนจะเกิดด้วยซ้ำทีนี้วารสารเนี้ยมันยุไปขุดมายากมากค่ะวารสารชื่อ Arc Dermal Skin and Antibiotic Medicine Therapy ค่ะ ก็คือเป็นวารสารเมื่อ 80 ปีที่แล้ว เป็นวารสารของแพทย์ผิวหนังทั้งหมดเลยค่ะ อาสาสมัครที่เขาใช้ในงานวิจัยเรื่องเล็บเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีปัญหาเล็บไม่แข็งแรงค่ะ กินคอลลาเจนเปปไทด์วันละ 7 กรัม ระยะเวลาในการวิจัย 2 เดือน ปรากฏว่าอาสาสมัครที่เข้าทดสอบการกินคอลลาเจนจำนวน 50 คนเนี่ย มี 43 คนหรือ 86% อาการเล็บเปราะดีขึ้น เล็บแข็งแรงขึ้น และเล็บเป็นเงางามมากขึ้น
ค่ะพี่เห็นด้วยเลยเพราะว่าจริงๆจากคนที่เล็บฉีกตลอดเวลานะคะ
ค่ะ
เมื่อก่อนนี้เล็บไม่สามารถยาวได้เลยเพราะว่าจะนั่งอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ฉีกเพราะว่าเล็บเปราะนะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยยังไม่ค่อยอยากโชว์เพราะว่าเราเป็นการเกษตรด้วยแล้วก็เรื่องของ
พี่เปิ้ลเขาเป็นคนตัดเล็บสั้น
<laughs>
ตัดสั้น
ความสะอาดอาจจะว่า
ใช่
แต่ว่าเล็บยาวเล็บดีเล็บแข็งค่ะคือกลายเป็นจากเมื่อก่อนนี้ที่ไว้ไม่ได้เลยกุดกุดหมดเลยนะคะฉีกหมดเงี้ยค่ะ ก็อันนี้ก็สามารถที่จะบอกได้เลยว่ามันช่วยได้จริงๆเลยเห็นชัดๆเลยนะคะกับเรื่องของเล็บแต่พอพี่กินคอลลาเจนตัวแม่กรดอะมิโนหน้าเรียวที่คุณยุ้ยให้มาเนี่ยค่ะนอกเหนือจากหน้าเรียว นะคะคือหมายถึงว่ามันช่วยได้จริงนะคะค่ะกระชับเข้ามากระชับกล้ามเนื้อตรงส่วนนี้นะคะได้ด้วยแล้วก็พี่ก็ได้ดีเรื่องเล็บด้วยเล็บที่ไม่เคยไว้ได้ก็ไว้ได้แต่อยากถามต่ออีกค่ะว่างานวิจัยที่เกี่ยวกับผมล่ะคะเพราะพี่เองพี่ก็มีปัญหาเรื่องผมเหมือนกัน
กระชับ กล้ามเนื้อ
ค่ะ
งานวิจัยชิ้นเดียวกันนะคะที่เขาให้กินคอลลาเจนวันละ7 กรัมเนี่ยกลุ่มอาสาสมัครที่เขาคัดมาที่บอกว่าเป็นกลุ่มเล็บเปราะเนี่ยแหละค่ะเขามาวัดเรื่องผมด้วยเขาคือ2 เดือนเท่ากันใช้กลุ่มเดียวกันปรากฏว่าผมยาวขึ้นค่ะรากผมแข็งแรงขึ้นไม่หลุดร่วงง่ายและความหนาของเส้นผมที่วัดจากเส้นผ่าศูนย์กลางค่ะเพิ่มขึ้น ในเรื่องความหนาของเส้นผมที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเห็นผลในอาสาสมัครเพศหญิงมากกว่าเพศชาย คงมีเรื่องของฮอร์โมนเพศเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ แต่พอหยุดรับประทานคอลลาเจนเปปไทด์แล้วเขาติดตามผลการทดลอง พอหยุดกินเนี่ยความหนาของเส้นผมของอาสาสมัครที่เข้าวิจัยก็ลดลงสู่ระดับเดิม แปลว่ากินต้องกินไปเรื่อยๆแหละพูดง่ายๆค่ะ
อืม อืมค่ะแต่กรดอะมิโนตัวแม่นี่ก็ช่วยได้ครบหมดเลยนะคะผมด้วยนะคะค่ะ
อ๋อใช่เพราะว่ามันจะต้องเข้าไปสร้างเป็นคอลลาเจนในตัวเราเองเนี่ยค่ะ
ค่ะก็อะไรก็ยังไม่เท่าไหร่นะพี่เป็นห่วงเรื่องผมร่วงอะไรเงี้ยแต่ก็เราก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นเพราะจริงๆในวัยแบบเราเนี่ยแบบ นอกจากฤดูผมร่วงแล้วนะคะเรายังแบบกังวลอีกแล้วก็ต้องคอยดูแลเพราะว่าผู้หญิงผมศีรษะล้านหรือบางมากๆไม่ดีนะคะเรานี่เลยตัวนี้เลยนะคะคอลลาเจนตัวแม่ช่วยได้นอกจากผิวผมเล็บกระดูกและกระดูกอ่อนแล้วเนี่ย คอลลาเจนยังเป็นส่วนประกอบในส่วนไหนของร่างกายของเราอีกคะดร.ยุ้ยคะ
หน้าที่ของคอลลาเจนเนี่ยคอลลาเจนมีหลาย type มากคอลลาเจนที่มักเจอพร้อมกับคอลลาเจนเปปไทด์เนี่ยคือคอลลาเจน type 3 type 1เนี่ยจะไปทางผิว type 3เนี่ยอยู่ที่ไหนรู้ป่ะผนังด้านในของหลอดเลือดค่ะคอลลาเจนเป็นส่วนประกอบสำคัญของผนังด้านในของหลอดเลือดเราจะมีหลอดเลือดที่แข็งแรงได้เราต้องกินคอลลาเจนคอลลาเจนเป็นส่วนประกอบสำคัญของจอตาค่ะจอตาที่อยู่ด้านหลังของลูกตานี่แหละ
อ๋อค่ะ
พวกนี้มันก็ไปสร้างมันเป็นสารตั้งต้นมันสร้างทุก
เป็นสารตั้งต้นสร้างทุกไทป์อยู่แล้วนะคะ
type อยู่แล้วมันสร้างทุก type อยู่แล้วนะคะแล้วก็เส้นเอ็นต่างๆทั่วร่างกายการรับประทานคอลลาเจนเสริมเป็นประจำมีงานวิจัยที่ญี่ปุ่นนะเขาเอาคอลลาเจนมาช่วยในเรื่องของตับแข็งด้วยนะแล้วก็มาช่วยปรับสมดุลไตรกลีเซอไรด์ปรับสมดุลความดันโลหิตและเพิ่มการไหลเวียนโลหิตได้ด้วยค่ะ
โอ้ ก็ในเรื่องของกระดูกคอลลาเจนก็ยังเป็นส่วนประกอบหลักของเนื้อกระดูกนะคะกระดูกอ่อนด้วยค่ะโดยที่คอลลาเจนเนี่ยมีปริมาณถึง 90% ของเนื้อกระดูก ภาวะกระดูกพรุน และกระดูกเสื่อมไม่สามารถรักษาโดยการรับประทานแคลเซียมได้เพียงอย่างเดียวนะคะจำเป็นจะต้องได้รับคอลลาเจนในปริมาณที่เพียงพอด้วยที่ไทยทำมีสูตรแคลเซียมไวตาแคล นะคะซึ่งเป็นกลุ่มแร่ธาตุวิตามินและสารอาหารที่สำคัญในการสร้างกระดูก 15 ชนิดในสูตรเดียวกันแร่ธาตุของเราเนี่ยทั้งหมดเลยเรานำเข้าจาก Albion Lab สหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นแร่ธาตุที่จับกับกรดอะมิโนแล้วเพื่อการดูดซึมได้สูงสุดคือเรียกว่าได้รับประโยชน์อย่างดีเลยนะคะตรงนี้มันมีใบวิเคราะห์มารับประกันมานะคะตรงนี้เนี่ยเราก็เลยอยากแนะนำบอกกับคุณผู้ชมว่า คอลลาเจนสำคัญและต้องเติมจริงๆ และโดยเฉพาะตัวแม่ไปกระตุ้นการสร้างเนี่ยมันก็ช่วยเราดีเข้าไปใหญ่เลยนะคะ หากคุณผู้ชมสนใจเรื่องราวที่เรานำมาคุยกันในวันนี้ ก็สอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ หรือสนใจผลิตภัณฑ์เราเนี่ยค่ะ ถามได้เช่นกันเลยนะคะ ที่ Line @TopShopping ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ วันนี้เราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ กลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ที่ JKN 18 Top News เวลา 17:30 น.ด้วยความรักและห่วงใยจากเรา Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top top ขอให้แข็งแรงและมีความสุขทุกท่านค่ะ
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top
สวัสดีค่ะ